สิงคโปร์ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่สามารถคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ด้วยกระบวนการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะ แทบจะเรียกว่าปิดประตูในทุกโอกาสที่อาจเกิดความเสี่ยงแพร่เชื้อ เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ สิงคโปร์มีประชากรน้อยก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องมีการกักตัวผู้คนจำนวนมาก ก็อาจจะทำให้ส่งผลกับการขับเคลื่อนประเทศที่ชะลอตัวได้ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานข้ามชาตินะคะ ซึ่งสิงคโปร์เนี่ยพึ่งพาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน หรือ หนึ่งในห้า ของประชากรทั้งหมดค่ะ เป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยค่ะ และสิ่งที่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีการตรวจพบว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติกว่า สามหมื่นหกพัน คน เนื่องจากความเป็นอยู่ของแรงงานค่อนข้างแออัด หนึ่งห้องพักมีผู้อาศัย สิบสองถึงยี่สิบ คน ต้องใช้ห้องน้ำและห้องครัวร่วมกัน ทำให้แพร่เชื้อกันได้อย่างรวดเร็ว เป็นความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุขที่ไม่ต่างจากไทยเลยนะคะแต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือรัฐบาลสิงคโปร์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กองทัพสิงคโปร์ จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อควบคุมการระบาดในหอพักค่ะ ด้วย สาม กลยุทธ์หลักนะคะ หนึ่ง ก็คือการควบคุมการกระจายของเชื้อ สอง การจัดการพื้นที่เว้นระยะห่าง และ สาม การแยกกักค่ะ ลองมาดูการจัดการพื้นที่ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าเดิมที สิงคโปร์ได้มีการจัดสรรที่อยู่อาศัยให้กับแรงงานข้ามชาติ โดยเป็นหอพักขนาดใหญ่ สี่สิบสาม แห่งค่ะ พอมีการระบาดนะคะ ก็เลยสถานที่แห่งนี้ทำหน้าที่เป็นทั้งที่กักตัว แล้วก็เหมือนกับเป็นโรงพยาบาลสนามไปในตัวค่ะ โดยจัดให้มีแพทย์ประจำหอพัก แล้วก็คลินิกตรวจเพื่อรักษาค่ะตรงนี้ก็จะมีการดูแลนะคะ ทั้งเรื่องอาหารการกินให้มีอาหารและน้ำตลอด สาม มื้อต่อวันค่ะ แล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่ให้ถูกสุขลักษณะมากขึ้น ห้ามคนที่ติดเชื้อเข้าออกนอกพื้นที่ค่ะ แม้ว่าหลายคนจะต้องหยุดงานนะคะ แต่ว่ารัฐก็ได้สั่งให้นายจ้าง จ่ายค่าแรงให้กับแรงงานข้ามชาติในช่วงที่ต้องกักตัวด้วย โดยเป็นการโอนเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพื่อลดผลกระทบด้านการเงินของแต่ละครอบครัว นอกเหนือจากการดูแลในพื้นที่อาคารขนาดใหญ่นะคะ ยังพบว่าพื้นที่อาศัยของแรงงานข้ามชาติยังมีรูปแบบอื่นๆด้วยค่ะ อย่างเช่นการดัดแปลงโรงงานมาเป็นที่อาศัยหรือว่าอาคารที่พักส่วนตัวรวมกว่า สี่พัน แห่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางการก็ได้เข้าไปบังคับมาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสมเช่นกันค่ะ เมื่อแรงงานจำนวนมากต้องกักตัวทำให้งานโครงการก่อสร้างต่างๆที่เคยดำเนินอยู่นั้นชะงักไปด้วยนะคะโดยช่วงหนึ่งของปีที่แล้วก็พบว่ามีแรงงานที่ทำงานอยู่จริงๆเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะรัฐบาลสิงคโปร์จึงต้องเร่งแก้ปัญหาโรคระบาดนะคะแล้วก็เริ่มให้แรงงานที่ความเสี่ยงต่ำนั้นกลับมาสู่สายการผลิตดังเดิมค่ะ พร้อมเดินหน้ามาตรการโควิด Safe กับ keyword สำคัญ สาม ข้อหลักคือ หนึ่ง คนงานปลอดภัยทุกคนต้องได้รับการตรวจรับรองว่าไม่พบเชื้อ สอง ที่ทำงานปลอดภัยโดยใช้ระบบเช็คอินดิจิตัลบันทึกการเข้าออกในพื้นที่พร้อมจัดสรรพื้นที่ไม่ให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อที่ทำงานเช่นแยกกลุ่มแบ่งเวลาพัก สาม ที่พักและขนส่งปลอดภัยคือต้องมีการจัดระบบขนส่งระหว่างที่พักและที่ทำงานให้พนักงานตามแต่ละโครงการก่อสร้างไม่มาปะปนกัน พร้อมกันนี้ตัวแรงงานเองก็จะมีแอปพลิเคชันส่วนตัวนะคะในการตรวจสอบแล้วก็รายงานสถานะทางสุขภาพของตัวเองค่ะหากพบว่ามีความเสี่ยงก็จะมีแพทย์เข้ามาตรวจสอบทันที ขณะที่มีการควบคุมดูแลอย่างเอาจริงเอาจังนะคะก็คล้ายกับว่าเป็นการติดตามการเคลื่อนไหวของกลุ่มเสี่ยงทุกฝีก้าวจนทำให้เกิดกระแสด้านลบออกมาด้วยค่ะจากปากคำของแรงงานบางส่วนนะคะพวกเขาก็ได้ระบุว่าแม้ตนเองจะสามารถที่จะออกมาทำงานได้แล้วแล้วก็ไม่พบเชื้อแต่อย่างใดแต่นอกเหนือจากเวลาทำงานนั้นก็ต้องอยู่แต่ในที่พักอาศัยจนทำให้พวกเขาเกิดปัญหาทางสุขภาพจิตค่ะ การจัดการโรคระบาดในแรงงานข้ามชาติของไทยและสิงคโปร์หากลองมาเทียบกันดูนะคะก็จะพบว่าเราเองก็มีหลายมาตรการที่คล้ายๆกับเขานี่แหละค่ะแต่จากมาตรการระดับนโยบายพอมาสู่แนวปฏิบัติเอาจริงๆแล้วก็ดูเหมือนจะไม่สอดคล้องกันสักเท่าไหร่นะคะและพินก็จะเอาเนื้อหาเหล่านี้มาเล่าให้ฟังใน Explainer ชุดถัดๆไปนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะติดตาม The Active ได้ทางเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เป็นวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะค่ะ